อันนี้เข้ามาให้ดูนะครับ เอานะครับพอขยับเข้ามาปุ๊บดูดูนะครับ นั่นว่า มันไปต่อสามสิบแปดปุ๊บนี่ครับ ถ้าขึ้นไปถึงสามสิบแปดเมื่อไหร่พัดลมตัวนี้จะทำงานทันที นะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ต่อระบบแบบนี้นะครับถ้าเกิดว่าเราไม่ต่อระบบแบบนี้ พอมันถึงสามสิบแปดมันก็เฉยครับไม่มีตู้เราไม่มีการทางระบายอากาศช่วยได้เลย นะครับไม่มีทางระบายอากาศช่วยได้เลยพอไม่มีการระบายอากาศช่วยนะครับไข่มันก็จะเสีย นะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามต้นกล้าฟาร์มด้วยนะครับก็จะรับข่าวสารข้อมูลดีๆอย่างเงี้ยครับผมก็จะมีเรื่องของหอยเชอรี่ตู้ฟักไข่เลี้ยงจิ้งหรีดนะครับผม ที่เป็นสาระข้อมูลดิบๆดีๆนะครับผมฝากกดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ มาดูอุปกรณ์กันครับอันดับแรกก็ พื้นฐานนะครับก็คือสายไฟที่จะเสียบกับไฟบ้าน นะครับไฟเสียบไฟไฟบ้านอันที่สองก็คือสะพานไฟที่เอาไว้ใช้ทำสะพานไฟนะครับก็สองเส้น นะครับผมต่อมาก็จะเป็นชุดพัดลมพัดลมที่เราจะเตรียมนะครับอันนี้คือช่องเราจะต่อช่องที่เจ็ดที่แปดนะครับอันนี้คือเตรียมเอาไว้เวลาที่อุณหภูมิมันเกินค่าที่เรากำหนดเวลาอุณหภูมิเกินค่าที่กำหนดพัดลมตัวนี้ต้องทำงานนะครับผม นะครับส่วนอันนี้นะครับ นี่ละ ส่วนตัวนี้ก็คือสายไฟเกี่ยวกับเรื่องของการทำระบบความร้อนนะครับผมระบบความร้อนหรือว่าหลอดไฟหรือว่าฮีตเตอร์นะครับผมเดี๋ยวมาต่อกันเลยครับ อันดับแรกจ้ำสะพานไฟก่อนนะครับ พอจ้ำสะพานไฟเสร็จปุ๊บ แล้วนะครับผมอีกส่วนหนึ่งเราก็จะมาพ่วงกับสายไฟนะครับสายไฟเข้านะครับ มาพ่วงกันตรงนี้นะครับผม ตรงนี้นะครับมาพ่วงกัน ได้สะพานไฟเรียบร้อยแล้วนะครับทำยังไงต่อมาดูกันเลยครับจุดแรกนะครับที่เราจ้ำสะพานไฟเราจะเอาเข้าช่องที่หนึ่งนะครับผมช่องที่หนึ่ง อ่าก็ใส่เข้าไปแล้วก็ขันให้แน่นนะครับ ขันให้แน่น นะครับเสร็จแล้วนะครับสะพานไฟจุดแรกนะครับคือช่องที่หนึ่งนะครับช่องที่หนึ่งขันให้แน่น ต่อไปก็คือจุดนี้นะครับผม จุดนี้นะครับจะเข้าช่องที่ห้านะครับจุดนี้เข้าช่องที่ห้านะครับ ก็เอาเข้าช่องที่ห้าเรียบร้อยนะครับสะพานไฟนะครับช่องที่ห้านะครับ นะครับสะพานไฟช่องที่ห้าเข้าไปแล้วนะครับอ่าดูนะครับหนึ่งนะครับ หนึ่งจุดแรกแล้วก็ช่องที่หนึ่งแล้วก็ช่องที่ห้า ต่อมาเส้นนี้นะครับผม เส้นนี้เราจะเข้าช่องที่เจ็ดนะครับเราจะเข้าช่องที่เจ็ดนะครับการต่อสะพานไฟก็เสร็จแล้วนะครับ หนึ่งนะครับผม จ้ำหนึ่ง แล้วก็มาห้า ครับห้าแล้วก็มาเจ็ดนะครับผมสะพานไฟทบทวนนะครับ ต่อไปก็จะเป็นการต่อเกี่ยวกับเรื่องของต่อระบบไฟไปที่ ฮีตเตอร์แล้วก็พัดลมนะครับผมมาดูกันเลยครับ ไฟนะครับผมสายไฟนะครับของพัดลมเราเลือกเอามาเส้นหนึ่ง นะครับเราเลือกเอามาเส้นหนึ่งแล้วก็สาย ไฟนะครับสายไฟที่จะต่อเข้ากับหลอดไฟหรือว่าฮีตเตอร์ก็เลือกมาเส้นหนึ่งนะครับแล้วก็จะมาจ้ำกัน นะครับเราจะมาจ้ำกันนะครับเนี่ย สายพัดลมเส้นหนึ่งสายไฟเส้นหนึ่งเราจะมาจ้ำกันนะครับเอาเส้นไหนก็ได้นะครับจ้ำเสร็จแล้วนะครับจ้ำเสร็จแล้วเสร็จปุ๊บก็ให้เอามา พ่วงกับอีกตัวหนึ่งนะครับก็ สายไฟเนี่ยเห็นไหมครับสายไฟเข้าเหลืออีกเส้นหนึ่งเนาะ นะครับเหลือเส้นหนึ่งนะครับเราก็จะมาจ้ำ จ้ำเข้าหากันนะครับผม เนี่ย จำเข้าหากันนะครับ เห็นครับสายไฟ นะครับสายไฟแล้วก็มาจำเข้านะครับ ครับจำแล้วนะครับอันนี้คือพัดลมเส้นหนึ่ง นะครับพัดลมเส้นหนึ่งแล้วก็ไฟ ไฟ ฮีตเตอร์หรือหลอดไฟเส้นหนึ่งแล้วก็ ไฟเข้านะครับไฟเข้า เนี่ยตรงไฟสายเข้านะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้เราจะเอาเข้าช่องที่สองนะครับ เราจะเข้าช่องที่สองนะครับ ต่อเสร็จแล้วนะครับอันนี้ก็คือเป็นสายไฟ สายไฟที่จะมาหาฮีตเตอร์หรือว่าหลอดไฟนะครับฮีตเตอร์หรือหลอดไฟนะครับสายเส้นนี้นะครับอันนี้เราจะเข้าช่องที่หกนะครับ นะครับไฟหรือว่าฮีตเตอร์พวกนี้เราจะเข้าช่องที่หกนะครับ เข้าที่หก หกนะครับ เข้าช่องที่หก ส่วนสายพัดลมนะครับสายพัดลม นะครับเราจะเอาเข้าช่องที่แปดนะครับ พัดลมนะครับเข้าช่องที่แปดนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราจำแบบนี้นะครับมันมีความอันตรายมากนะครับ เพราะว่าช่องที่หนึ่งเนี่ยมันก็สองเส้นเนาะแล้วช่องที่สามเนี่ยมันสามเส้นนะครับผม มันสามเส้นเนี่ยมันจะไม่ดีมันจะทำให้มันมันช็อตได้ง่ายนะครับ มันช็อตได้ง่ายหรือถ้าเกิดว่าเราเลือกใช้เส้นเล็กนะครับเส้นเล็กมันก็จะทำให้อุปกรณ์เนี่ยเจ๊งได้ง่ายก็อย่างนี้เห็นไหมครับเนี่ย เนี่ยไฟไม่เข้าเนี่ย เนี่ยอีกตัวหนึ่งนะครับผม ตัวหนึ่งที่ต่ออันนี้สายไฟเส้นเล็กมันก็เจ๊งนะครับผมพัง นะครับคราวนี้จะมีวิธีการยังไงในการแก้ไขนะครับว่าอันนี้ถ้าเกิดใหญ่ไปก็กลัวมันช็อตนะครับถ้าเกิดเล็กไปสายไฟมันก็เดินไม่ราบรื่นนะครับวิธีการก็ มีให้นะครับผม ก็จะเป็นตัวนี้ นะครับผมเดี๋ยวแกะให้ดูครับให้เราเอารังผึ้งนะครับหนึ่งตัว อันนี้เขาเรียกว่ารังผึ้งนะครับตัวต่อรังผึ้งนะครับผมโอ้ทั้งตัวต่อทั้งรังผึ้งด้วย ก็คือเราจะถอดจากตัวที่หนึ่งนะครับตัวที่หนึ่งมาใส่ช่องนี้นะครับตัวที่สองก็เข้าเข้าเข้าช่องนี้นะครับผม ครับมาดูกันเลยครับถอดช่องที่สองออกมานะครับมันจะมีสายไฟสามเส้นเนาะแล้วก็จะมาเข้าสู่ช่องที่ตัวนี้ของรังผึ้งนะครับช่องที่สองของรังผึ้งนะครับคราวนี้นะครับเราจะมาถอดช่องที่หนึ่งนะครับ ถอดช่องที่หนึ่ง ครับถอดออกนะครับช่องที่หนึ่ง แล้วก็มาใส่ช่องนี้นะครับ การจ้ำสายไฟมันก็จะดูห่างกันจะไม่ได้ช็อตกัน แล้วคราวนี้เราก็จะต่อตรงด้านปลาย นะครับ ด้านปลายสายไฟนะครับปลายสายไฟเพื่อจะเข้าที่ช่องหนึ่งช่องสองนะครับ เราก็ตัดสายไฟสองเส้นนะครับสองเส้นเพื่อจะเอามาจำเข้าตรงนี้เพื่อจะส่งเข้าไปสู่ช่องหนึ่งช่องสองนะครับ แล้วก็จะต่อเข้าแบบนี้นะครับแล้วก็แหย่แล้วก็ขันน็อตเข้าให้มันเรียบร้อยนะครับเพื่อที่จะเข้าไปหนึ่งกับสองนะครับ นี่ครับ ต่อแล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม คราวนี้เราก็จำช่องให้ดีนะครับผม นะครับไอ้ สองเส้นนะครับสองเส้นช่องนี้ก็คือเข้าช่องที่หนึ่งนะครับเข้าช่องที่หนึ่งที่เหลือนี่ก็คือช่องที่สองนะครับ อันนี้หนึ่งนะครับ หนึ่งนะครับ หนึ่งนะครับ ส่วนที่เหลือก็คือสองเสร็จแล้วก็รูปร่างหน้าตาประมาณนี้นะครับผม ช้าๆนะครับทำผมว่าผมค่อนข้างละเอียดดูถ้าเกิดว่างงก็ ใจเย็นตั้งหลักใหม่แล้วก็ดูช้าๆแล้วก็ค่อยๆทำนะครับผม นะครับอันนี้ก็ทำตัวอย่างคราวนี้เดี๋ยวจะลองให้ดูตัว ตัวที่ผมต่อเรียบร้อยแล้วนะครับผม อันนี้ตัวตัวอย่างสาธิตนะครับให้ดู นะครับ นี่คือ ตัวที่ต่อให้เรียบร้อยนะครับผม เหมือนกันนะครับอ่าเดี๋ยวจะลองต่อให้ดูและอธิบายให้ดูนะครับมาทดสอบกันดูนะครับมาทดสอบกันดู ก็เราก็เสียบปลั๊กนี่ครับ เนี่ยเสียบปลั๊กปุ๊บนะครับระบบก็จะเริ่มทำงานนะครับผม ทำงานเรามาดูกันนะครับว่าถ้าเกิดว่าอุณหภูมิมันเกินเดี๋ยวปลายเซ็นเซอร์ไปจ่อที่หลอดไฟนะครับ ถ้าเกิดเซ็นเซอร์มันเกินค่าที่เรากำหนดอันนี้คือตั้งไว้ที่ สามสิบเจ็ดจุดห้า นะครับถ้าเกิดมันไหลไปเกิน พัดลมจะทำงานนะครับ นั่นนะครับ นะครับเพราะว่าตอนนี้อุณหภูมิเป็นไปที่สามสิบแปดนะครับมันเกินค่า สามสิบเจ็ดจุดห้า พัดลมตัวนี้ก็จะทำงานทำให้การระบายอากาศภายในตู้ฟักไข่เราเนี่ยระบายอากาศได้เร็วขึ้นได้ดีขึ้นนะครับผมทำให้อุณหภูมิภายในตู้ฟักไข่ไม่เกิน นะครับพอมันตกมาค่าที่ สามสิบเจ็ดจุดห้า เสร็จปุ๊บ พัดลมตัวนี้ก็จะหยุด นะครับผม พออุณหภูมิลดลง สามสิบเจ็ดจุดศูนย์ มันก็จะทำให้เดินไฟ นะครับอ่าประมาณนี้อ่ะให้ดู การทำงานของของระบบนะครับ อันนี้นะครับอันนี้เป็นวิธีการต่อพัดลมช่องที่เจ็ดช่องที่แปดเอาไว้สำหรับนะครับเอาไว้สำหรับเวลาที่อุณหภูมิมันเกินค่าที่กำหนดพัดลมตัวนี้ถึงจะทำงานนะครับผม พัดลมตัวนี้จะทำงานก็ต่อเมื่ออุณหภูมิภายในตู้เกินค่า สามสิบเจ็ดจุดห้า นะครับผมแต่ในช่วงที่มันทำอุณหภูมิ ตั้งแต่ สามสิบเจ็ดจุดศูนย์ จนถึง สามสิบเจ็ดจุดห้า พัดลมตัวนี้ไม่ได้ทำงานนะครับ ไม่ได้ทำงาน แต่ว่ามันจะมีพัดลมตัวหลักที่มันพ่วงกับหลอดไฟอยู่เนาะก็คือพื้นฐานนั่นแหละ นะครับมันจะมีอยู่ นะครับผมโอเคนะครับผม ชุดอุปกรณ์ต่อวงจรตั้งค่าต่อวงจรแบบใหม่นะครับผมต่อวงจรแบบใหม่ก็คืออย่างที่ ทำให้ดูสาธิตดูนะครับผมต่อวงจรแบบใหม่แล้วก็เป็นเซตนี้นะครับผมพร้อมประกอบนะครับต่อวงจรตั้งค่าเสร็จเรียบร้อยนะครับเพียงแค่เราเอาไปประกอบเอาไปยึดแค่นั้นเองนะครับตัวพัดลมตัวพัดลมแล้วก็ยึดตำแหน่งกับฝาถังหรือว่าดูกับตะแกรงนะครับเราไปยึดเฉยๆนะครับผมส่วนตัวนี้ก็ต่อไว้แล้วเรียบร้อยนะครับเนี่ยแล้วก็เอาไป ใส่ยึดกับฝาถังหรือเจาะรูหรือในแบบที่ผมให้ไปนะครับผมขั้วหลอดแล้วก็มีที่ยึดที่ หนีบให้แล้วเรียบร้อยนะครับผมเรียบร้อยเราต่อวงจรเราปอกสายไฟทุกอย่างให้จบหมดแล้วนะครับผมถ้าเกิดสนใจนะครับชุดนี้ก็ยังราคาเดิมนะครับยังราคาเดิมก็คือ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจก็ส่งนะครับชื่อที่อยู่เบอร์โทรติดต่อให้ได้เลยนะครับทางใต้คลิป YouTube ได้เลยนะครับผมหรือจะ โทรติดต่อเข้ามาหรือจะไลน์เข้ามาใน ชื่อที่อยู่แล้วก็ในไลน์ที่ให้ไว้ด้านล่างนี้นะครับผม โอเคนะครับผมขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ